ฮัลโหล ฮัลโหล ถึงเวลาช็อปกันแล้วนะคะ บรรดาพอสอไปดูกันเลยว่าวันนี้มีอะไรเด็ดๆบ้าง มินนี่โดนหลอกซื้ออามีน่าของปลอมในราคาแบบแตะสี่หมื่นคือเป็นเรื่องเป็นราวมาก แล้วรองเท้าก็คือสภาพคือแบบเหมือนผ่านสงครามโลกมา คือไม่อยากให้ใครเจอแบบนี้เลย ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back สู่ช่อง Channel minniearaya นะคะ วันนี้ก็เรียกว่ามาเปิดกรุรองเท้าให้ดูกันเลยนะคะ ของแบรนด์ Amina Muaddi เชื่อว่าทุกคนรอดูคลิปนี้อยู่นะคะ เพราะว่าหลายคนเนี่ย ดี เอ็ม เข้ามาใน ไอ จี ถาม ซื้อที่ไหนราคาเป็นยังไงนู่นนี่นั่นนะคะ ต่างๆมาวันนี้มินนี่ก็จะมาตอบในคลิปนี้ให้หมดนะคะ ในบรรดาทั้งหมดนี้มีประเด็นอยู่คู่หนึ่งทุกคนเรียกว่าร้อนแรงมากมินนี่โดนหลอกซื้ออามีน่าของปลอมในราคาแบบแตะสี่หมื่นคือเป็นเรื่องเป็นราวมาก เดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังกันว่ามินนี่โดนต้มยังไงนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเรามาเท้าความกันก่อน เชื่อว่าหลายคนเนี่ยที่ชอบอามีน่าก็คือรู้ข้อมูลเบื้องต้นอยู่แล้ว Amina Muaddi เนี่ยชื่อเต็มๆของดีไซเนอร์ที่ออกแบบรองเท้าเนี่ยผู้อยู่เบื้องหลังวงการแฟชั่นนะคะ มายาวนานเหมือนกันเป็นทั้ง styling นู่นนี่นั่นต่างๆนะคะจนสุดท้ายนะคะ รู้สึกว่าตกผลึกแล้วก็เก็บประสบการณ์มานาน ก็เลยออกแบบรองเท้าของตัวเองออกมา ซึ่งคุณแม่คิดถูกมากค่ะที่ออกแบบรองเท้าทรงนี้มานะคะ ความพิเศษของมันเนี่ยส้นจะมีความเป็นส้นแบบแก้วมาตินี่ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง detail รายละเอียดยิบย่อยกันนะคะ แต่ว่าจะก่อนอื่นก็คือต้องบอกก่อนว่าแบรนด์นี้เปิดตัวมาในปี สองพันสิบแปด ซึ่งทำเวลามาเนี่ยปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด ไม่นานเลยทุกคน เรียกว่าฮิตฮอตหายากราคาขึ้นนะคะ บางคู่สูงถึง หกหมื่น บาท แล้วแบบรองเท้าราคา หกหมื่น บาทอะเธอ โอ้ my god อะคือราคาแรงมากนะคะ ทุกคนก็สู้ค่ะ กลายเป็นว่ารองเท้าอามีน่านะคะฮิตฮอตราคาสูงยังหายากด้วยคือเรียกว่าก็ต้องปังแน่นอนค่ะ เริ่มจากคู่แรกเลยดีกว่าที่ซื้อมานะ ในบรรดาทั้งหมดของอามีน่าก็คือ ซื้อคู่นี้เป็นคู่แรกค่ะ คู่เนี้ยนะคะจะเป็นรุ่นที่เป็น glitter ค่ะ คือรองเท้าคู่นี้คือจะมีความแบบน่ารักอยู่นะ แต่ข้อเสียของมันก็คือถ้าใช้ไปนานๆกาบเพชรก็จะมีความหลุดอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าก็โอเคดีไซน์เขาค่อนข้างน่ารัก แล้วเป็นสีแบบมีความสีเขียวแบบ mermaid เวลาใส่ก็จะเป็นแบบแอเรียลนิดนึง ก็เลยรู้สึกว่าชอบแล้วมินนี่เป็นคนที่เหมือนเจอ glitter fur ขนสีชมพู สีแป๊ดๆอะไรเงี้ยไม่ได้เลย คือจะรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนการรวมตัวของ Powerpuff Girl นี่ก็เลยจะต้องตามนะคะสำหรับคู่นี้ก็เรียกว่าเป็นคู่แรก ซ สงวนราคาคู่นี้ก็คือ สองหมื่นแปดพัน เรียกว่าเป็นรองเท้าอามิน่าคู่แรกที่จัดมาใส่สบายไหมสบายมากทุกคน และฟังก์ชันของรองเท้าคู่นี้คือจะบอกว่าการที่ดีไซน์รองเท้าให้ออกมาเป็นทรงแก้วมาตินี่อ่ะคือมันตอบโจทย์ชีวิตผู้ชนีทุกคนมาก เพราะว่าข้อแรกก็คือใส่สบาย ถ้าเราใส่ส้นแหลกนานๆใช่ไหมคะ มันก็จะรู้สึกว่าเมื่อยเพราะมันไม่มีการถ่ายเทน้ำหนัก แต่พอส้นมันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ มันมีการ balance อีกอย่างหนึ่งก็คือมันน่ารักกับทุกคน แล้วตรงนี้ก็คือมีเชือกเป็นเพชรนะคะ แล้วจะบอกว่ามินนี่ใส่มาถึกทนมาก love มากนะคะ เพราะเป็นคู่แรกด้วยที่เริ่มเข้าวงการอามิน่ามา ต่อมานะคะก็คือคู่สีชมพูค่ะ คู่สีชมพูเนี่ยเรียกว่าได้มาบังเอิญ ตอนแรกคืออยากได้รุ่นที่มันเป็น sling bag ข้างหลังนะคะ แต่ว่ามันไม่มีเลยตอนนั้น แล้วก็ไซส์มินนี่ค่อนข้างหายาก มินนี่จะใส่รองเท้าเบอร์ สามสิบห้า สามสิบหก นะคะ เขาบอกว่าไซส์เล็กเนี่ยอามิน่าค่อนข้างทำมาน้อยนะคะเนี่ยอาจจะเป็นเพราะเออรองเท้าไซส์มันเล็กเกินอาจจะไม่มีคนเท้าเล็ก แต่ว่าสำหรับเราเราสาวเอเชียเนี่ยก็คือเท้าเราค่อนข้างเล็กใช่ไหมคะ ก็เลยค่อนข้างหายากนิดนึง พอความหายากปุ๊บก็เลยโอเค เป็นสีชมพูไปอีกก็เลยโอเคนะคะสำหรับคู่นี้นะคะก็คือเวลาใส่เนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเออมันอาจจะต้องเกร็งตรงนี้นิดนึงเพราะไม่งั้นมันจะหลุดออกไปได้แต่มินนี่ก็คือใส่แล้วก็ยังโอเคนะมินนี่ก็ใส่บ่อยอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับคู่นี้คู่นี้เนี่ย material ก็คือเป็นหนังนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือรุ่นบีกัมนะคะ ก็คือเป็นรุ่นที่มีเพชรอยู่ตรงนี้นะคะ อ๋อ ต่อมาคู่นี้คู่นี้ พอเราซื้อสองคู่นี้ใช่ไหมในระยะเวลาใกล้กัน แล้วคู่นี้ล่วงเลยมาประมาณปีหนึ่งจำได้เลยว่าหาตั้งแต่เมษาปี สองพันสิบเก้า มั้ง และมาได้ตอนธันวาพฤศจิกาของปีที่แล้ว หานานมากทุกคนปีหนึ่งเพราะว่ารุ่นนี้นะคะ พิเศษมากก็คือสีเนี่ยมันจะมีความเลื่อมๆเป็นความเล่นแสง แล้วก็จะเป็นสีพาสเทล คือเห็นอันนี้เรานึกถึงแบบไอติมวอลที่กินตอนเด็กๆอะส้นก็คือน่ารักอะเราจะค่อยพูดถึงส้นทีหลัง เพราะเราจะแบบ mention ส้นบ่อยมาก คือเวลาเหยียบแล้วมันไม่ตกท่อทุกคนมันติดท่อหรือว่าติดร่องตรงบันไดเลื่อนอะอันนั้นคือไม่ชิคเลยนะคะ ความหายากของมันก็คือผลิตมาน้อย ราคาสูงไซส์ก็คือหายาก คู่นี้มินนี่ต้องใส่ สามสิบห้า สำหรับ pattern นี้มินนี่จะลดไซส์หมดทุกคู่นะคะ มินนี่เท้าเนี่ยความยาว ยี่สิบสองจุดห้า แต่ใส่คู่นี้ก็คือใส่ความยาวแค่ ยี่สิบสอง มันสวยทุกคนเนี่ย เวลาโดนแฟลชก็คือ love มากนะคะสำหรับคู่นี้เป็นคู่ที่มินนี่รักมาก เพราะว่าหานานมากกว่าจะได้คู่นี้มานะคะสุดท้ายก็คือได้มาในราคา สามหมื่นห้าพัน นะคะ คู่นี้เนี่ยตอนแรกก็คือ เอ๊ะจะเอาดีไหมนะ แต่ก็แบบโอเคเอาก็ได้เพราะว่าสีเขียวเนี่ยรู้สึกใส่แล้วเป็นสีแห่งมงคลสีรับโชค ความพิเศษของรุ่นเนี่ยก็คือจะเป็น พี วี ซี พี วี ซี ของ Amina เป็นอะไรที่ใส่แล้วสบายมากทุกคน เพราะเป็น พี วี ซี ที่ค่อนข้างนิ่มค่ะ แล้วมินนี่เป็นคนชอบแบบงาน see-through แบบโชว์เนื้อโชว์หนังมังสานิดนึงนะคะ แล้วพอมาติดเพชรอีก โอ้ยแม่เอ๋ยแม่จะเป็นลม แล้วดูส้นของเขาคือก็ยังมีความแบบเป็นใสๆอ่ะ คือมีความแบบเล่นแสงโปร่งแสง อันนี้เนี่ยซื้อมาในราคา สามหมื่นสี่ร้อย บาทนะคะอามิน่าเนี่ยเอเวอเรสต์ของมันณตอนนี้นะ สองหมื่นแปด สองหมื่นเจ็ด ลากยาวไปถึงแบบ สี่ห้าหมื่นอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือแล้วแต่ความหายากสำหรับ พี วี ซี เนี่ยมินนี่แนะนำนะคะ ถ้าใครจะซื้อเนี่ยให้ซื้อลดไซส์ค่ะ ก็คือลดมาหนึ่งไซส์เลย หรือว่าครึ่งไซส์นะคะ เพราะว่ามันจะค่อนข้างใส่แล้วพอดีกับเท้า แต่ส่วนตัวมินนี่ลดครึ่งไซส์พอค่ะ คู่นี้เนี่ยเรียกว่าเป็นคู่สุดท้ายที่ได้มาจากการช็อป Amina Collection ล่าสุดที่ออกมานะคะ ความเป็นแบบสีแบบเลมอนนิดนึง คือจะแบบเหลืองๆสะท้อนแสงก็ทำให้แบบขาเราดู bright ขึ้น material ของเขาเนี่ยจะเป็นผ้าค่ะ ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีรองเท้าสีเหลืองเลยทุกคน อันนี้ซื้อมาในราคา สามหมื่นแปดพัน ค่ะ คู่นี้ก็คือใส่ก็คือลดไซส์เหมือนกันนะคะ แต่บางคนเขาบอกว่าใส่พอดีไซส์ก็ได้ แต่สำหรับตัวมินนี่มินนี่ลดไซส์นะคะ ก็ได้ สามสิบห้า มา คู่นี้เนี่ยก็คือเป็นคู่ที่ซื้อมาสับซื้อมาในคอลเลกชันล่าสุดเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น zebra นะคะ คือคู่นี้ใส่สบายสุดทุกคน มินนี่นะคะเลือกคู่นี้มาเพราะอะไรมันจะสวยมันจะเปรี้ยวได้ขนาดนี้มันมีความแบบถ้าเป็น Animal Prints ก็คือ zebra มาแรงนะคะ อันนี้เนี่ยก็คือความน่ารักก็คือส้นก็คือเป็น zebra ใช่ไหมแล้วก็คู่นี้ใส่ง่ายเดินสบายนะคะสำหรับคู่นี้มินนี่ใส่ สามสิบหก ก็คือสามารถใส่พอดีกับไซส์เท้าได้เลยค่ะ คู่นี้นะคะโดนมาในราคา สองหมื่นแปดพัน ค่ะ ก็คือเป็นราคาที่กลางๆนะคะ ไม่แรงมาก คู่นี้คือคู่ที่มีปัญหามากที่สุด คู่ rainbow ใช้เวลาหา หนึ่ง ปี คู่นี้ใช้เวลาหา สอง ปี ต้องบอกก่อนว่ารองเท้า Amina Begum ที่เป็นรุ่น พี วี ซี Glass เนี่ย iconic เลยของ Amina Muaddi เพราะว่าทุกคนเนี่ยจะชื่อให้ตั้งชื่อว่าเป็น Cinderella Shoes และยิ่งถ้าเป็นไซส์ สามหก สามเจ็ด สามแปด อะไรเงี้ย คือแบบโอ้โห เออะหมด เออะหมด แล้วคือหมดเร็วมากทุกคน คือปล่อยของมาวันเดียวก็คือหมด ไม่เคยดิ้นรนเพื่อรองเท้าคู่นี้ขนาดนี้มาก่อน อันนี้ก็คือทั้งหมดนะคะ เบ็ดเสร็จราคาทั้งหมดที่โดนอามีนาไปนะคะ รวมเป็นเงิน สองแสนสามหมื่น บาทค่ะ แบบคือโอ้พระเจ้าซื้อรองเท้า สองแสนสามหมื่น บาท แต่ก็แลกความสบายใจ แลกความสุขใจ แล้วก็แลกกิเลสนะคะ พลาดกับการซื้อไปแล้วประมาณเกือบสี่รอบ คือจะซื้อโอนไปปุ๊บของหมด พอโอนตังเรียบร้อยของถึงไทยอยู่ที่บ้านกล่องไปรษณีย์เปิดมาโป๊ะแตกจ้าของปลอม อุ๊ยของถึงไทยเรียบร้อยแล้วพร้อมแกะกล่องจ้าสรุปดันเจอของปลอมคือเปิดมาปุ๊บคือ รู้เลยจ้ะแม่คือของปลอม คือกล่องก็คือแบบสภาพแย่มากทุกคน แล้วก็ไม่มีถุงผ้าให้นะคะ คืออามิน่าเนี่ยเขาจะมีถุงผ้าที่เป็นสีชมพูมาให้ที่เป็นชมพูแชมเปญนะคะ แล้วรองเท้าก็คือสภาพคือแบบเหมือนผ่านสงครามโลกมา วันนั้นก็คือโกรธมากทุกคน พอแกะกล่องปุ๊บระเบิดแตกนู่นนี่นั่น ก็เลยโทรไปหาเขา เออพูดคำแรกเลยนะแบบโทษนะคะ คือคิดว่ารองเท้าคู่เนี้ยเป็นของปลอม เขาก็แบบไม่ใช่นะคะนู่นนี่นั่น แล้วพอสุดท้ายแล้วก็เลยพูดแล้วเขาก็เลยพูดเดี๋ยวเขาโทรกลับเลยบอกขอชื่อนามสกุลชื่อจริงมาเลยจ้ะคือเหมือนแบบพร้อมแบบมีเรื่องแล้วอะแล้วเขาก็เลยแบบโอเคถ้าลูกค้าไม่สบายใจก็คือเดี๋ยวโอนเงินคืนให้ ผ่านไปประมาณไม่ถึงห้านาทีเขาก็โอนเงินคืนให้เลยเต็มจำนวนที่เราจ่ายไปใช่ไหมคะแต่ที่มันเซ็งคือมันเสียความรู้สึกอะพอหลังจากนั้นเนี่ยไปโพสต์ลงใน Story ไอ จี ใช่ไหมเพื่อจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับสายช้อปปิ้งคนก็คือ ดี เอ็ม กันมาแตกมากว่าร้านนี้ร้านไหนร้านอะไรเป็นยังไงเรื่องราวเป็นยังไงคือมินนี่บอกเลยว่าเสียความรู้สึกหนักมากนะตอนนั้นนะคะแต่ก็พยายามมองข้ามไปเพราะว่าเขาก็ยังพยายามรับผิดชอบโดยการคืนเงินทั้งหมดมาให้เราซึ่งเป็นความโชคดีของมินนี่แต่เขาคือมีการมาพูดไงรู้ปะอันนี้คือขอแบบเมาส์เลยบอกว่าถ้าเอาถุงผ้ามาจะไม่ได้รับกล่องแต่ถ้าเอากล่องมาจะไม่ได้ถุงผ้าคือมันไม่ make sense ไหมทุกคนปกติมินนี่ซื้อรองเท้าจากร้านฮิ้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะไม่มีกล่องใช่ไหมคะแต่อันนี้คือเอากล่องให้แต่ไม่มีถุงผ้าคือมันแบบไม่ make sense อะก็เลยยิ่งโมโหเข้าไปใหญ่นะคะมินนี่จะพูดหลักง่ายๆเลยของคล้ายหรือของทำเหมือนเนี่ย detail จะไม่มีทางเหมือนอามิน่าแน่นอนเพราะ original อามิน่าเขาค่อนข้างละเอียดมากอย่างเช่นการปั๊มของตัว Amina Muaddi ค่ะจะต้องมีความเสมอกันรอยเย็บตรงที่วางฝ่าเท้าก็ต้องมีความตะเข็บเสมอกันรุ่นที่มินนี่เจอที่เป็น พี วี ซี อ่ะตรงตัวเพชรเนี่ยคือเขาจะยึดด้วยหมุดใช่ไหมคะแต่สิ่งที่มินนี่ได้มาคือยึดด้วยติดด้วยกระดาษที่เหมือนกาวแบบกาวสองหน้าถ้าจะทำกันแบบนี้คือคุณคือคุณก็ไม่ควรจะมาเขาเรียกอะไรหลอกหลอกผู้บริโภคเข้าใจปะมินนี่ไม่อยากไปด่วนตัดสินของใครว่าคนนี้ได้ของแท้คนนี้ได้ของปลอมเพราะอย่างล่าสุดเนี่ยก็มีคนทัก ดี เอ็ม มาใน ไอ จี บอกว่าช่วยเช็คให้หน่อยได้ไหมว่าอามิน่าที่ได้เนี่ยเป็นของแท้หรือของปลอมมินนี่ยินดีช่วยเช็คมากคือไม่อยากให้ใครเจอแบบนี้เลยแล้วก็คืนนั้นเลยมินนี่ก็ให้รุ่นพี่มินนี่นะคะที่เป็น personal shopper ของ Net-a-Porter นะคะไปกดอามิน่าคู่นี้มาให้ก็สงวนราคามาได้คู่ละ สี่หมื่นหนึ่งพัน มินนี่ซื้อตอนที่ราคาอามิน่าเขาปรับขึ้นแล้วนะคะก็เลยเรียกว่าดุเดือดมากถ้าให้เลือกสองคู่มินนี่จะเลือกคู่ไหนก็คือคงจะเป็นสองคู่นี้เลยค่ะเป็นคู่ที่รักมากๆนะคะก็คือเป็นแบบ glass แล้วก็เป็นแบบเป็นเหมือน rainbow pastel นะคะเป็นคู่ที่ชอบมากทั้งหมดทั้งมวลนะคะก็เป็นเรื่องเล่าสู่กันฟังให้ฟังว่าเออมินนี่เจออะไรมาบ้างนะคะแล้วก็รองเท้าอามิน่ามินนี่มีกี่คู่ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะจะได้เผื่อเป็น guideline นะคะในการแบบช้อปปิ้งกันอะถ้าใครอยากจะกลับมา recheck ก็คือมา recheck ได้หรือว่าถ้าใคร ดูใน Instagram มินนี่ก็ติดเป็น Story Highlight ไว้นะคะ ว่ารองเท้าที่มินนี่ได้ตอนนั้นหน้าตาเป็นยังไงเมื่อเทียบกับของ original นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ bye bye นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า หวังว่าคลิปนี้จะถูกใจทุกคนนะ แล้วก็ให้รางวัลด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้เจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ เมื่อกี้นะคะลืมเล่าอีกเรื่องหนึ่งเรียกว่าเป็นเรื่องที่แบบ special มากๆสำหรับมินนี่นะคะ ก็คือมีครั้งหนึ่งเนี่ยมินนี่ลง story แล้วก็ mention คุณ Amina Muaddi นะคะ แล้วก็ Amina Official ด้วย และสุดท้ายทุกคนเขา repost story มินนี่กลับลงใน ไอ จี เขาอะแล้วคือแบบกรี๊ดคือดีใจมากทุกคนมันเป็นเหมือนแบบเราชอบรองเท้าเขาเรา support ดีไซเนอร์ใช่ไหมคะ แล้วดีไซเนอร์เขาแบบเออ repost รูปเรา คือมันทำให้แบบมินนี่แบบ เออเดี๋ยวคอลเลกชันหน้าแบบฉัน F หมดเลยดีไหม ก็คือหาข้ออ้างในการช้อปปิ้งต่อไปนะคะ แล้วก็มีครั้งหนึ่งด้วยก็คือคุณ Amina Muaddi เนี่ยก็คือมาไลค์รูปใน story ใน ไอ จี เลยเป็นรูปที่มินนี่ลงรองเท้า Amina Muaddi ที่เป็น พี วี ซี สีเขียวนะคะ อันนี้ก็ไปจริงๆแล้วค่ะ บ๊ายบาย